สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่าน ขอเสนอกลยุทธ์การเทรด โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่เงินสกุลต่างๆ เป็นวิธีหนึ่งในการใช้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่เงินเพื่อสร้างกำไร หรือการลดความเสี่ยง ในตลาดแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศ หรือที่เรียกกันว่าตลาด Forex นั่นเอง ด้วยการซื้อหรือขายคู่เงินที่มีความสัมพันธ์บวกหรือลบกัน เพื่อใช้เป็นกลยุทธ์เพื่อลดความเสี่ยง หรือผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงในตลาดที่ไม่คาดคิด เป็นเครื่องมือช่วยเทรดที่ทำการเทรดของคุณเป็นเรื่องง่าย และช่วยทำกำไรได้อย่างยั่งยืน EA จะเปรียบเทียบสกุลเงินทั้งสอง และเปิดออเดอร์ตำแหน่งตรงกันข้ามกันเมื่อสกุลเงินเหล่านี้แยกจากกัน และเมื่อสกุลเงินทั้งสองมาบรรจบกัน EA จะปิดสถานะตามกำไรทั้งหมด EA ใช้งานได้กับสกุลเงินทุกประเภท และสามารถเลือกคู่ที่มีความสัมพันธ์กันทั้งเชิงบวกและเชิงลบ ตัวอย่างเช่นสำหรับการซื้อขายสกุลเงิน EU และ GU เพียงแค่เราวาง EA ไว้ ในหน้าต่าง EU เพียงเท่านี้ EA ก็สามารถเทรดให้เราอัตโนมัติ EA จะแสดงกราฟทั้งสองสกุลเงิน และจะระบุระยะห่างระหว่างสกุลเงินทั้งสองอีกด้วย ในกราฟของแต่ละคู่เงินจะแสดงผลกำไรเป็นตัวเลข และจะแสดงค่า delta level ของสองสกุลเงินให้เราทราบอีกด้วย หากหลังจากเปิดตำแหน่งคู่แรกแล้วความแตกต่างของสกุลเงินเพิ่มขึ้น EA จะเปิดคำสั่งตามระยะห่างที่เราตั้งไว้ หากเทรดเดอร์ท่านไหนสนใจรบกวนสอบถามละเอียดเพิ่มเติม ได้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของทุกท่านครับ สวัสดีครับ